สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ สายตรงผู้ส่งออก หนึ่งหนึ่งหกเก้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการท่องโลกครัวไทย EYE on Thai Cuisine ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน Jitjanya Permpat นะคะ ท่านผู้ชมคะรายการท่องโลกครัวไทย Eye on Thai Cuisine ของเรานะคะ พาท่านผู้ชมนั้นไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ รับรู้เรื่องราวและข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ และแน่นอนค่ะ พาไปเยี่ยมชมร้านอาหารไทย ที่ได้มาตรฐานและได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันการันตีค่ะ ว่าร้านอาหารดังกล่าวนั้นนะคะ มีมาตรฐานทั้งในเรื่องของรสชาติอาหาร วัตถุดิบเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆ มีมาตรฐานอย่างไทยแน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใครที่ติดตามรายการนะคะ คงจะคุ้นชินค่ะ เรายังอยู่ที่ร้านนาด Exquisite Thai Cuisine นะคะ บนถนนคอนแวนต์ใจกลางกรุงเทพเรานี่แหละค่ะ มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมากมายทีเดียวที่สืบเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้นะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราเริ่มต้นกัน พาไปอีกหนึ่งกิจการในเครือของนาดนะคะ นั่นก็คือนาด Thai Cooking School ค่ะ เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารไทยที่มีความพิเศษและน่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ เราไปชมพร้อม ๆ กันค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในบริเวณของนาด Thai Cooking School นะคะ อยู่กับคุณพลอยพันธ์มาควัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะแนะนำนิดหนึ่งนะคะ คุณพลอยพันธ์นั้นเป็นทายาทนะคะของคุณลัคนานาถมาควัฒน์นะคะ เจ้าของและผู้ก่อตั้งนาด Exquisite Thai Cuisine นะคะ และตอนนี้เราอยู่ภายในบริเวณนาด Thai Cooking School ค่ะ ซึ่งคุณพลอยเองนะคะ ก็เป็นผู้ดูแลด้วยแล้วก็เป็นเชฟที่จะสอนด้วย เดี๋ยวให้น้องพลอยเล่าให้เราฟังค่ะว่าเรื่องราวความเป็นมาของนาด Thai Cooking School เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ค่ะก็ ตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีร้านอยู่สองร้านนะคะคือมีนาดอาหารไทยอยู่ที่ซอยคอนแวนต์ร้านนี้นะคะแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่ที่
อืม
The Local by ออมทองสุขุมวิท ยี่สิบสามค่ะก็ทั้งสองร้านเราเนี่ยเราสะท้อนความเป็นพื้นบ้านนะคะความสวยงามวัฒนธรรมการกินนะคะจนไปถึงอาหารต้นตำรับชาววังทุกอย่างนะคะ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
เราก็เลยอยากจะให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มีคุณค่าเหล่านี้ถ่ายทอดมายังลูกค้าของเราค่ะ
อืม อืม ก็เลยตั้งตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะก็เลย ใช่ก็เลยเปิดเป็นนาฏไทย Cooking School ขึ้นมา
เปิดมานานแล้วหรือยังคะ
ค่ะ เปิดมาได้สี่ปีแล้วค่ะเปิดตั้งแต่ปีสองพันเก้าค่ะ
อืม แล้วหน้าไทย Cooking School เองเนี่ยมีคอนเซปต์สำคัญอย่างไรในเรื่องของแนวคิดสำหรับคนที่จะมาเรียนหรือว่าการเปิดโรงเรียนนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆหัวใจเด่นของการทำอาหารการปรุงอาหารนะคะ
ค่ะ
ก็ มันอาจจะอยู่ที่การทำอาหารเนี่ยก็จะต้องขึ้นกับรสมือของแต่ละท่านแต่ว่าของที่ร้านเราเนี่ยเราชั่งตวงวัดมาเรียบร้อยแล้วก็รับรองว่าเวลาทำเนี่ยก็
อืม อืม อ่า อืม
อาหารออกมาอร่อยแน่นอนแล้วเรายังใช่ค่ะแล้วเรายัง
ได้มาตรฐานของนาฏอืม
มีเคล็ดลับสูตรเด็ด ของที่ร้านด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ภายในบริเวณที่เป็นการจัดการเรียนการสอนล่ะนะคะในหน้าไทย
ค่ะ
Cooking School
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยรองรับนักเรียนได้กี่คนคะคุณพลอย
รองรับได้ตั้งแต่ private class นะคะจนตั้งแต่
อืม
สี่ห้าคนนะคะจนไปถึงเก้าสิบคนค่ะ
อืม ค่ะ capacity ของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟัง
capacity ตรงนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดสามสิบหัวเตานะคะแต่ว่าใครที่อยากจะสามารถมาเรียนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยก็มาได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็อุปกรณ์เครื่องคราวครบเลยที่เรามองเห็นเนี่ยมีทั้งครกสากหม้อถังกะละมังไหมีให้หมด
ครบค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า มาพูดถึงเรื่องของหลักสูตรนิดนึงค่ะคุณพลอย
ค่ะ
ในเรื่องของหลักสูตรเนี่ยแบ่งเป็นหลักสูตรอะไรยังไงคอร์สระยะสั้นระยะยาวใช้เวลาเรียนเท่าไหร่คะ
คอร์สของเราเนี่ยจะเป็นระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าใครที่สนใจเรียนเนี่ยก็สามารถเรียนต่อไปเรื่อยๆได้คอร์สเราเนี่ยจะเป็นคอร์สสี่ชั่วโมงนะคะเราก็จะลงลึกไปทุกเรื่องเลยของอาหารไทยตั้งแต่
อืม ค่ะ อ่ะ อืม
วัตถุดิบนะคะเราจะพาไปเดินตลาดนะคะ
โอ้ น่าสนใจ
หรือว่าเรามีสวนสมุนไพรข้างล่างใครที่ไม่ไปเดินตลาด
อืม
ก็สามารถดูว่าสมุนไพรไทยเนี่ยเวลาการตำพริกแกงมีอะไรบ้างอันไหนคือใบยี่หร่าอันไหนคือใบมะกรูด
อืม อ่า อืมอืม
ต่างกันยังไงนะคะหรือว่าส้มซ่าที่เราไปใช้ในมัสมั่นหรือว่า
ค่ะ อืม
เวลาเราทำหมี่กรอบเราต้องใช้น้ำส้มซ่าใช่ไหมคะตามสูตรโบราณอันไหนคือส้มซ่าเราก็จะบอกทั้งหมดเคล็ดลับ
ค่ะ อืมอืม อืม
วิธี
อืม
ตามสูตรโบราณของเราเลยค่ะ
อืมก็คือเริ่มกันตั้งแต่จ่ายตลาดเลือกวัตถุดิบนะคะลงไปถึงไปดูในสวนสมุนไพรเลือกเองกับมือ
ค่ะค่ะ ค่ะ อย่างบางวันเนี่ยเราก็ทำน้ำอัญชันเราก็เด็ดอัญชันมาจากสวนสมุนไพรอะนะคะแล้วก็มาบดตามแล้วก็ทำเป็นน้ำสดๆให้
อืม ค่ะ
ลูกค้าของเราได้เห็นว่าวิธีเนี่ยการทำเนี่ยทำยังไงค่ะ
อืม อืม คอร์สสั้นๆสี่ชั่วโมงเนี่ยคนที่มาเรียนเนี่ยจะได้เรียนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าตาม standard เนี่ยจะเป็นสี่ recipe
อืม หมายถึงว่าหนึ่งคอร์สของน้องพลอยที่สี่ชั่วโมงเนี่ยก็คือเรียนได้สี่อย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
เลือกได้ด้วย
เลือกได้ด้วยค่ะ
เออคอร์สยอดฮิตคืออะไรคะ
ค่ะ จะเป็น เรียกว่าเป็นคอร์สทำ team building ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมเหมือนกิจกรรมสันทนาการอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารของแต่ละบริษัทนะคะก็มารวมกันที่นี่เราก็จะทำตั้งแต่
อ่า ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ice breaking ก็คือ
อืมทำความรู้จักกัน
จะทำ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะสอนแล้วก็เคล็ดลับต่างๆจากนั้นก็มาแข่งขันกันทำอาหารค่ะมันก็จะสนุก
อืม แล้วคุณครูที่มาสอนเนี่ยเป็นใครคะ
ค่ะ ก็เรามีทีมงานของเราด้วยแล้วก็มีพลอยเองแล้วก็ทางครอบครัวของพลอยเหมือนกันค่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณพลอยก็ต้องเรียนจบทางด้านเรื่องของการ cooking chef มาเหมือนกัน
ค่ะก็มีเรียนด้วยแล้วก็พออยู่ในครัวกับคุณแม่มาตั้งแต่เด็กก็มีความรักเรื่องอาหารไทยคุณแม่จะคอยสอนตลอดว่า
อ่า อืมอืม
อันนี้ยังไงอะไรยังไงค่ะค่ะ
ค่ะ กลุ่มลูกค้าที่มาเป็นนักเรียนของน้องพลอยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเป็นคนต่างชาติคะ
ส่วนใหญ่จะมีต่างชาติเป็นหลักนะคะแต่ว่าถ้า team building เนี่ยก็จะมีทั้ง
อืม
เอเชียต่างชาติแล้วก็มีทั้งคนไทยด้วยต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาเรียนอาจจะเป็นสิบเมนูเด็ดของอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นผัดไทยต้มยำกุ้งแกงเขียวหวานพวกนี้
อื ม ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าบางทีคนไทยมาเรียนก็อยากจะเรียนอะไรที่โบราณนะคะหรือว่าสูตรที่สมัยนี้มันหาทานยากแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
การที่มาเลือกเรียนที่นี่เนี่ยมีความแตกต่างอย่างไรระหว่างอยู่ที่บ้านปรุงกันเองหรือว่าต้องมาเรียนสูตรที่นี่
ค่ะ ค่ะเพราะว่าความแตกต่างเนี่ยมันอยู่ที่เคล็ดลับอย่างถ้าพูดถึงว่าแกงใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กะทิที่เราใช้นะคะอย่างกะทิเราไม่ได้ใช้กะทิกล่องใช่ไหมคะเราใช้กะทิสดแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
อย่างแกงเนี่ยสมมติเราแกงบางทีบางที่อาจจะใส่น้ำมันใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราใช้เป็นหัวกะทิใส่ลงไป
ค่ะ อื ม
นะคะพอน้ำมันที่ได้ออกมาเนี่ยความหอมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อน้ำมันที่ออกมาจากกะทิเอามาทำอาหาร่ต่ออ่าโอเค
ค่ะใช ใช่ค่ะแล้วก็พริกแกงอย่างพริกแกงเนี่ยเราสอนตั้งแต่เริ่มหมดเลยว่าพริกแกงเราจะต้องใส่อะไรบ้างเคล็ดลับเวลาคุณตำตำยังไงไม่ให้มันกระเด็นตำยังไงให้มันหอมเราต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปกะปิจะต้องเลือกยังไงค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืมแล้วในเรื่องของราคาการเรียนล่ะคะมากน้อยขนาดนั้น
ราคา ราคาก็จะขึ้นอยู่กับเมนูที่เรียนนะคะแต่ว่าถ้าเป็น
อ่า
standard เมนูเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะก็เรียกว่าคุ้มค่าเลยว่ามาถึงปุ๊บได้เรียนรู้สรรพคุณอาหารไทยหรือว่าสมุนไพรต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีสี่เมนูที่สามารถปรุงเสร็จเรียบร้อยได้เลยใช่ใช่ค่ะก็รับประทานอาหารที่นี่ได้เลยก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะ กินได้กลับบ้านได้ด้วย อ๋อค่ะอย่างนี้เราสอนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่าลูกค้ามีทั้งสองแบบ
ก็ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสอนภาษาไทยด้วยแต่ว่าถ้าเป็นต่างชาติที่นี่เราก็อินเตอร์ค่ะสอนภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อืม อืม เอาละค่ะท่านผู้ชมค่อนข้างที่น่าสนใจทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณพลอยพันธ์มาควัฒน์ค่ะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะพักกันสักครู่นะคะและช่วงหน้ากลับมาค่ะติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของนาฏ Exquisite Thai Cuisine กันต่อค่ะ
รสชาติคือหนึ่งในการรับรู้ที่บ่งบอกถึงคุณภาพที่ดี มองหา Thailand Trust Mark คุณภาพที่ทั่วโลกไว้วางใจ
Thai quality, globally trusted.
Thai Trade dot com. It's the most comprehensive e-marketplace with hundreds of thousands of products ready for you to explore anytime, anywhere. Our quality sellers are exporters and manufacturers verified by Thailand's Department of International Trade Promotion. Join now and enjoy the benefits right away. world wide web dot thai trade dot com, your ultimate sourcing destination.
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทย ชมไฮไลท์การแข่งขัน เรื่องราวของทีมชาติและสโมสรไทยทุกระดับ พร้อมวิเคราะห์วิจารณ์คู่บอลประจำสัปดาห์ สอง ชั่วโมงเต็มกับ Kasiti Kamalanavin ยิ่งรักรักสุวรรณ วรเทพมากโพคา Jitjanya Permpat และนิตยาพรธาราสุข ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้า เอ็ม คอท วัน ติดตามชมสายเลือดบอลไทยสนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ สายตรงผู้ส่งออก หนึ่งหนึ่งหกเก้า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของท่องโลกครัวไทย EYE on Thai Cuisine นะคะ แน่นอนค่ะ เรายังอยู่กับคุณลัคนานาถมาควัฒน์นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ บุคลากรอย่างพ่อครัวแม่ครัวเงี้ยสรรหาต้องยากมากเลยอะคุณแม่มีวิธีการคัดเลือกหรือว่าเอามา
ค่ะ
train กันยังไงคะ
แม่บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก
จะว่าอืม
เราก็ใช้มือเรา มือของเรานี่แหละที่จะปรุง
ค่ะ
เราไม่เคยใช้เครื่องตวง
ค่ะ
ตวงวัดอะไรต่างๆ เราไม่ใช้ค่ะ
อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นร้านอาหาร
อื
คุณจะทานสิบถ้วยให้เหมือนกัน
ม ค่ะ
คุณจะต้องทำชั่งตวงวัดให้เท่ากันให้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นไตปลาคุณทำมากี่ครั้งก็จะรสนี้
อา
อร่อยครั้งไหนๆก็เหมือนกัน คุณเคยทานเมื่อ
อืม
ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่เรามีชื่อเสียงโด่งดังมาก หนังสือทุกเล่มมาขอทาน
ค่ะ
กูรูทั้งหลายก็ยกให้
<chuckles>
ติดดาวทั้งท้องฟ้า
เป็นสุดยอดของอา ของไตปลาจ้ะ
ค่ะแต่พอถึงวันนี้แล้ว
อืม
ทุกอย่างก็ยังมีเหมือนเดิม ก็ยังเป็นรสชาติเดิม
อืม ไม่ไปการ มีการดัดแปลงรสชาติเอาใจฝรั่งไม่มี
ไม่มีค่ะ เพราะว่าถ้าเอาใจฝรั่งมันก็ไม่ใช่ไทยแท้
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นเราอยากให้ร้านเราเป็นร้านที่ฝรั่งพูดว่า ออเทนติกไทย เสน่ห์มันอยู่ที่มือว่าจะหยิบเท่าไหร่
อา
แต่ที่นี้เมื่อเราหยิบจนได้ขนาดมาตรฐานแล้ว เราก็ทำมาตรฐานเหล่านั้นให้มัน
ค่ะ
ตรงกันตลอดทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้ไม่ว่าคุณจะมาแล้วก็ติดใจแกงไตปลาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจากร้านออมทองวันนี้มาทานที่หน้า Exquisite Thai Cuisine ก็จะได้รสเหมือนเดิม
ค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านเนี่ยมีแม่ครัวแล้วก็บุคลากรในครัวได้อยู่มากน้อยขนาดไหนคะ
ครัวจีนมีประมาณ มีประมาณห้าคน ครัวไทยมีเจ็ดคน ครัวของหวานกับครัวยำกับครัวอะไรอีกสักประมาณสี่คน
อืม
แล้วก็ยังมี checker
เฉพาะครัวก็ ยี่สิบแล้ว
โอ้โห เยอะมาก บางทีเราต้องรักษา
อืม
เอ่อคนบุคลากรเหล่านี้ไว้ เพื่อไม่ให้สูญหายไป
ปัญหาบุคลากรต้องบอกว่าโดยเฉพาะวิชาชีพเรื่องของการบริการเนี่ยจะค่อนข้างคุณภาพเนี่ยหายาก มีปัญหาตรงนี้ด้วยไหมคะอืม
มีแน่นอนนะคะ หรือกรณี เอ่อ ผลกระทบ
ค่ะ
จากการเมืองจากอะไร อย่างช่วงที่ผ่านมาพอถนนนี้คือถนนที่ก็ปิดค่ะ
อืม ค่ะ
ทหารเดินเต็ม เราก็ต้องปิดร้านไปหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้
อืม อืม
นี่คือผลกระทบทุกอย่างนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ เอ่อ เราก็รู้สึกที่ผ่านมาเศรษฐกิจก็ดี
ค่ะ
นะคะสำหรับเรานะคะ
อืมอืม
ชาวต่างประเทศเข้ามาเยอะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวเราดี เพราะร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมา
อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างน้อยเขาก็มาชมบรรยากาศในร้านเรา
อืม
ซึ่งเราจำลองสิ่งสวยๆงามๆจากในวัดมาให้ชม
อืม ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ใจกลางสีลมนะคะ เป็นแหล่งธุรกิจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็ต้องมีความหลากหลาย
ใช่
ส่วนใหญ่ที่มาทานอาหารที่นี่เนี่ยเป็นลูกค้าไทยไหมคะ หรือว่าต่างชาติ
เอ่อ ลูกค้าไทยมีนะคะ ก็คือว่าเขาพาชาวต่างประเทศมารับรองที่นี่
ค่ะ
เอ่อทุกคนที่ได้รับการรับรองที่นี่เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่า
อืม
โอ๊ย เป็นเกียรติ รู้สึกดี สถานที่ดี
ค่ะ
อาหารอร่อยเพราะฉะนั้นคนที่พามาก็เหมือน
อืม ได้หน้าเนาะเป็นเกียรติ
เอ่อได้หน้าได้สัมพันธภาพที่ดีในการดำเนินธุรกิจต่อไป
อืมค่ะ
เพราะนักธุรกิจก็มาที่นี่
<chuckles> ค่ะ
เยอะทีเดียวนะคะค่ะค่ะ
อืมค่ะ แม่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะที่นี่
เอ่อ เราสองรอบค่ะ รอบแรกเนี่ย
อืม
สิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ค่ะ
นะคะ รอบเย็นก็ห้าโมงครึ่งถึงห้าทุ่มค่ะ คุณก็จะได้ชม เอ่อ รำไทยในตอนกลางคืนนี่เป็น traditional dance ของไทย
อื ม ค่ะค่ะ
นะคะ ซึ่งเราก็มีทุกวันค่ะ มีทุกวัน
อืม แล้วในทุกจุดด้วย
ไม่มี อิ
ไม่ว่าจะอยู่โซนไหนนะคะเออ
ค่ะ ค่ะ จุดนี้รำเสร็จก็จุดโน้นจุดโน้น คือวนไปทั้งบ้านนะคะแล้วทั้งบ้านก็มีบรรยากาศที่แตกต่างกันทุกห้องทุกชั้นค่ะ
หมุนเวียนกันเออค่ะ อืม คุณแม่ว่าหัวใจของความสำเร็จเลยในการบริหารคงไม่ใช่เฉพาะเรื่องของรสชาติอาหาร แต่เรื่องของการบริหารธุรกิจแบบนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ก็คือต้องมีหัวใจที่จะรักในงานนี้
อืม
แล้วคุณต้องไม่มีวันท้อถอย
ค่ะ
ที่สิ่งที่เราบอกลูกตลอดเวลา ลูกต้องอดทนนะคะ
อืม
อดทนนะคะ เพราะไม่มีใครสำเร็จได้ด้วยในเวลาอันสั้น
อืม
เอ่อ ที่ลูกรู้สึกว่า เอ่อ ทำร้านใหม่นี่สำเร็จได้เวลารวดเร็วก็เพราะว่าเรามีประวัติความเป็นมา
อา เรามีฐานมีรากฐานที่ดีค่ะ
ที่เรามีฐานค่ะ ใช่ไหมคะ ลูกมาต่อยอดขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ การที่เราจะไต่ไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งยาก
อืม
ตลอดเวลามันก็มีขวากหนามตลอดเวลา
ค่ะ
ถึงวันนี้แล้วเราก็คิดว่า เอ่อ ธุรกิจของเราเนี่ย เอ่อ เป็นที่รู้จักพอสมควร มีคนชอบ
อืม
มีคน
ค่ะ
เอ่อ เป็นลูกค้าประจำของเรานะคะ
ค่ะอืม
ก็นี่คือสิ่งที่ดิฉันภูมิใจที่จะมอบต่อส่งไม้ให้ลูกได้
อืม ลูกทั้งสองคนก็ยังสืบทอดปณิธานอันนี้ด้วยนะคะ เห็นบอกต่อยอดไปเปิดโรงเรียนสอนทำอาหารด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้อ ค่ะเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็โรงเรียนสอนทำอาหารเนี่ยเป็นความคิดของลูกชาย
ค่ะ
ที่ตลอดเวลาเนี่ยเขาบอกแม่ชาวต่างประเทศต้องรู้นะว่าประเทศไทยเนี่ยมีอาหารที่อร่อย
อืม ค่ะ
ทุกคนรู้จัก เอ่อ จาก ซี เอ็น เอ็น ก็รู้ว่าเราได้ที่หนึ่ง
อืม
ใน เอ่อ มัสมั่น
อาค่ะ
ของประเทศไทยได้ที่หนึ่งของห้าสิบ
ค่ะ
เอ่อ
ประเทศ
ประเทศ
จ้ะ
นะคะ แล้วเพราะฉะนั้น เอ่อ ลูกชายก็พูดบอกว่าแม่จะต้องมี เพราะว่าคนไทยไม่มาเรียนกับเราหรอก
อืม
ในครัวเขาแม่เขาก็เป็น
<chuckles>
เอ่อปู่ย่าตายายเขาก็เป็นหมด
อืม หนูว่าจะแอบมาเรียนเสียหน่อย <chuckles> ค่ะ
มาเลย มาเลย คุณจะได้เคล็ดลับอะไรที่คุณคิดว่าไม่เหมือนที่บ้าน
อื
นะคะ
ม ๆค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้น target ของเราก็เลยกลายเป็นว่าชาวต่างประเทศมาเรียน
อืม
มากมาย แล้วสิ่งที่ดิฉันภูมิใจก็คือ team building ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ team building ที่เราทำเนี่ยมันทำให้เอ่อ
อืม
เหมือนองค์กรต่างๆที่มาในองค์กรใหญ่ๆในประเทศเราเนี่ยที่มีชื่อเสียง
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเอเชียแปซิฟิกมีชื่อเสียงมีสาขาอยู่ที่ประเทศอื่น
อืม
เข้ามาเมืองไทยประชุม seminar อะไร แทนที่ว่า เอ่อ จะไปเที่ยว เอ่อต่างจังหวัดหรืออะไร
อืม
ก็จะต้องไปค้างคืนต้องอะไรเดินทาง แต่มาใช้เวลาที่นี่ประมาณ
มาเรียนทำอาหารไทยเสีย
สามชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารไทย ดูศิลปะวัฒนธรรมไทย
อืม
แล้วทุกคนที่เป็น
อืม
ซี อี โอ เนี่ยก็จะรู้สึกอะไรรู้ไหมคะ เขาจะได้ทำอาหารให้คนที่เขารักไง ทาน
อ๋อเป็น Souvenir ที่ดีที่สุด
เพราะว่า ที่ดีที่สุดค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้หญิงไทยเรา เอ่อ สมัยโบราณเนี่ยมีเวลาว่างก็คือทำอาหาร
ค่ะ
เอ่อ ทอเสื้อผ้าสวยๆให้ใส่ไปงานวัด
อืม ค่ะ
นะคะ ประดิษฐ์ประดอยต่างๆ ในยามว่างก็มีของว่างกระจุกกระจิกให้ทานได้
อืมอืม อืม
หลายๆวันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นี่คือความงามของประเพณีวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาไทย
อื ม ค่ะ
เราอยากถ่ายทอดให้คนต่างประเทศรู้จัก ทุกครั้งที่ดิฉันมีโอกาสไปเปิดตัว
อืม
team building
ค่ะ
บางทีมา แปดสิบ คน
อื
บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายที่มาเนี่ยเรียนจะพูดถึงว่า
ค่ะ อืม
ความเป็นมาของเราเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
นะคะแล้วก็เรียนจะบอกเลยว่าสมัยก่อนผู้หญิงไทยเนี่ยเขาจะดูว่าผู้หญิงคนนี้อยู่ที่บ้านเป็นไง
อื
ไม่ใช่ดูนางให้ดูหางอย่างเดียวนะนั่นดูช้างดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดู
ม <chuckles> แม่ ดูแม่
ดูแม่
อืม
นะคะก็จะฟังเสียง
ตำน้ำพริก
ตำ ครกน้ำพริก
อะฮะ
นะคะว่าเสียงเนี่ยมันขี้เกียจดีหรือขยันดีหรือว่าซุ่มซ่ามดี
ค่ะ อืม
<laughs> นะคะนี่
<laughs> นะคะ เหล่านี้ก็คือเรื่องที่แฝงอยู่ในเรื่องของวิถีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเรียนที่
ใน ของค่ะ
Cooking School ของนาฏเนี่ยก็คือไม่ใช่เรียนรู้แค่ว่าสูตรการทำอาหารได้
ค่ะ
recipe ไป แต่คุณจะได้ซึมซับในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ความเป็นไทยได้อย่างเต็มเปี่ยมเลย โอ้โห น่าสนใจจริงๆนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้คุณแม่ฝากอะไรถึงผู้ประกอบการร้านอาหารไทยนะคะ ในต่างประเทศ แล้วก็ผู้ชมที่เป็นคนไทยที่อยู่ใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกเชิญค่ะ
คิดว่าทุกคนที่เปิดที่ต่างประเทศนะมีความเชี่ยวชาญที่ต่างกันกับดิฉันแต่ส่วนหนึ่งที่ดิฉันอยากให้เรา
อืม อืม
เอ่อพึงสังวรคิดถึงตลอดเวลา
ค่ะ
ก็คือว่าคุณอย่าให้ความเป็นไทยสูญหายไปเช่นเอ่อผัดไทยแต่ไปใส่
แครอท ถึงจะบอกว่าเจอแครอทในผัดไทย
แครอท ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้
อ่าใส่ asparagus เข้าไป
อ่าฮะ
เออมันมันเหมือนไม่ใช่อ่ะค่ะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าแกงแกงเขียวหวานไก่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมเขาต้องต้องใส่มะเขือ
อืม
มะเขือมะเขือพวง
ค่ะ
มะเขือเปราะเพราะว่ามะเขือเนี่ยมีตัวที่ lower cholesterol ในขณะที่คุณทานกะทิคุณคิดว่ามีคอเลสเตอรอลแต่มีตัว lower มา
อา
มาทำให้มัน balance ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นผ่านการกลั่นกรองกับภูมิปัญญาเรียบร้อยแล้วว่าสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยมันช่วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันช่วยป้องกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย น่าสนใจค่ะ ท่านผู้ชมคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ของเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆนะคะ ของนาฏ Exquisite Thai Cuisine นะคะ และก็เรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่สร้างสรรค์งานดีๆนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องราวของอาหารค่ะ แต่เป็นเรื่องของการสืบทอดวัฒนธรรมและความเป็นไทยได้อย่างน่าสนใจนะคะ ขอบคุณคุณลัคนานาถมากค่ะวัดมากค่ะ ที่วันนี้
ยินดีค่ะ
อยู่คุยกับเรานะคะ แล้วก็ให้แนวคิดดีๆกับพวกเรานะคะ ท่านผู้ชมคะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ ท่องโลกครัวไทย EYE ON THAI Cuisine ในช่วงสุดท้ายค่ะ
รสชาติคือหนึ่งในการรับรู้ที่บ่งบอกถึงคุณภาพที่ดี มองหา Thailand Trust Mark คุณภาพที่ทั่วโลกไว้วางใจ
Thai quality, globally trusted.
สมัครเป็นสมาชิก ไทยเทรด ดอท คอม ตลาดกลางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นทางการของไทย โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ ช่วยผู้ส่งออกได้ค้าขายกับผู้ซื้อทั่วโลก ผ่านเครือข่ายของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครเป็นสมาชิกได้ฟรีวันนี้ ไทยเทรด ดอท คอม พันธมิตร อีคอมเมิร์ซของไทย เพื่อผู้ส่งออกไทยทั้งประเทศ
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไทย ชมไฮไลท์การแข่งขัน เรื่องราวของทีมชาติและสโมสรไทยทุกระดับ พร้อมวิเคราะห์วิจารณ์คู่บอลประจำสัปดาห์ สองชั่วโมงเต็มกับ Kasiti Kamalanavin ยิ่งรักรักสุวรรณ วรเทพมากโพคา Jitjanya Permpat และนิตยาพรธาราสุข ทุกวันเสาร์ เก้าโมงเช้า เอ็ม คอท วัน ติดตามชมสายเลือดบอลไทย สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ สายตรงผู้ส่งออก หนึ่งหนึ่งหกเก้า
กลับเข้าสู่รายการท่องโลกครัวไทย Eye on Thai Cuisine ค่ะ ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่ให้การสนับสนุนรายการของเราด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะไทย Select นั้นมีอยู่ด้วยกัน สอง ระดับนะคะ นั่นก็คือไทย Select ระดับมาตรฐาน และไทย Select ระดับพรีเมียมค่ะ ซึ่งจะพิจารณาเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการตกแต่งร้าน ภาชนะที่ใช้จานช้อนส้อมนะคะ รวมไปถึงการบริการด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะรายการท่องโลกครัวไทย Eye on Thai Cuisine นะคะจะนำท่านผู้ชมไปยังสถานที่ต่างๆนะคะรับรู้ข้อมูลที่น่าสนใจ เยี่ยมชมร้านอาหารไทย ผู้ผลิตเครื่องปรุงของไทย รวมไปถึงพูดคุยกับบุคคลมากหน้าหลายตาที่เกี่ยวข้องกับแวดวงอุตสาหกรรมอาหารไทยด้วยค่ะ สามารถติดตามรับชมรายการท่องโลกครัวไทย Eye on Thai Cuisine นะคะได้ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ ทางไทยทีวี Global Network หรือว่า TGN นะคะ ออกอากาศครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ สามารถติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไอ ออน ไทย cuisine และสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค่ะ สแลช ไอ ออน ดอท ไทย cuisine นะคะวันนี้รายการท่องโลกครัวไทย Eye on Thai Cuisine หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ